สวัสดีครับ ประโยชน์ Channel ครับ คลิปนี้ จะมาเบิ่งการเก็บมองนะครับ ใส่มองเอาไปเก็บมอง ใส่เอาปลา ปลาหมอนะครับ ใส่ขนาดประมาณสามเซนนะครับ รอบตัวสามเซน มองที่ คัดคัดเอาปลาออกนะครับ ใส่มองเขามาดูนะครับ มันจะได้ไม่ได้ผมใส่มาแล้วตั้งแต่เมื่อวาน ใส่ค้างไว้ แล้วเรามาเก็บกันนะครับทุกคน อยู่ที่เถียงนาน้อยเหมือนเดิมครับนอนหน้านะครับมานี่ นี่ครับนาของผมนะครับ เอาไว้ทำเกษตร อ่ะไปกันเลยครับทุกคน เราจะได้เห็นผมเก็บมองนั่นเลย อ่ะ โอ้มันจะว่า หลุมนี้นะครับทุกคน ปลาที่ได้นะครับมีกี่ตัวมานะครับ ห้า หกเจ็ดตัวนะครับปลาตัวน้อยๆบางตัวมันก็ตายนะครับ นะครับผลงานของวันนี้นะครับ กิจกรรมอยู่เถียงนานะครับ ต่อไปก็จะไปเก็บผักขานะครับทุกคนหลังจากปลดปลาแล้ว อันนี้ก็จะไปเฮ็ดเมนูตอนเช้าครับ แล้วบอกก็ เอาไปแจก เพื่อนนะครับมันพอกระเถิดครับมันบ่หลาย แต่ว่าเราก็ต้องปลดออกก่อน ปลาดุกนะครับ มีปลาดุกนะ แต่ว่าก็มีกับปูนะมีปูนะมากัดมาแทะมัน หรือปลาชนิดอื่นนะกัดมาแทะ รัดแน่นเลย ปลาดุกอ้วนซะด้วย โอ้ยสุดยอด นะครับกิจกรรมต่อไปของผมนะครับ เราจะพาทุกคนไปนะครับ ไปเก็บผักขากันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือจะไป เก็บ ผักบุ้งต่อนะครับ ไปเก็บผักขาก่อนนะครับทุกคน ผักชะอมนะครับบ้านผมเรียกผักขา อ่าครับมาเก็บผักขากันทุกคน ก่อนจะเก็บเราต้องใส่ถุงมือกันนะครับถุงมือ เพราะว่าผักขาตัวนี้มันเป็นผักขาที่มีหนามหนามที่แหลมนะครับแหลม แหลมไม่พอยังมีพิษด้วยนะครับ ปักเข้าไปเจ็บเจ็บต้องเอา ถ้ามันหักคานะเราก็ต้องเอา น้ำมันออกงั้นอ่ะเจ็บไม่หายนะครับ อันนี้คือผักขานะครับต้นผักชะอมที่ตัดแต่งเรียบร้อยนะครับ เขางอกใหม่นะครับ นี่ครับมันจะยอดสวยๆ ผลจากการ ตัดแต่งกิ่งนะครับตัดตอมเลยนะครับ ให้เขางอกมาใหม่ ตอนนึงก็จะได้ประมาณเนี้ย ตอเล็กๆ นี่ครับ อ่อนๆด้วยนะครับน้ำไม่มีเพราะว่ามันอ่อน มันยอด ออกมาใหม่น้ำมันก็จะไม่มี นี่ก็ตัวน้อย ใส่กระสอบนะครับในกระถุงพลาสติก ครับ ทุกคน บรรยากาศครับตอนเช้าๆนะครับ เฮ็ด เอ่อเกษตรผสมผสานเอ่อไรนาผสมผสานแห่งนี้นะครับ ที่แรกนะครับ ก็ว่าจะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เป้าหมายหลักนะครับ แต่สงสัย เอ่อทำไปทำมาคงจะเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ เป้าหมายหลัก จากเป้าหมายหลักตรงนี้จะเป็นเป้าหมายรองแล้วนะครับ แหล่งรายได้จะเป็นเป้าหมายหลักแล้วนะครับ ต่อไปทุกคน มีมะละกอมี ชะอมนะครับ นี่ไปเก็บมาเรียบร้อยนะครับ ทุกคน ได้ประมาณครึ่งกระสอบนะครับ ขายได้ประมาณร้อยหนึ่งครับ เอาละครับเช้านี้ก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วครับ สายมาแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ กี่ดูนะครับ ทุกคน มะละกอมันเสียรูปนะก็เอาไป ตำนะครับ เป้าหมายเปลี่ยนไปแล้วครับทุกคน เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า